ทัวร์เอื้องหลวง พร้อมพาทุกท่านออกเดินทางไปกินคาเวียร์ ชิมไวน์ที่แกรนด์มิลาน ไปกับทัวร์เอื้องหลวง คุณจะได้บินตรงกับสายการบินไทย ที่จะทำให้การเดินทางของคุณพิเศษกว่าทัวร์ไหนๆ ว่าแล้วมาฟังความรู้สึกก่อนเดินทางของลูกทัวร์กันดีกว่า
รอทริปนี้อย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าชอบไปมิลาน
คุณแม่เป็น เอฟ ซี ของเอื้องหลวงมานานแล้วค่ะ เป็น สิบยี่สิบ ปีมาแล้วนะคะ
ก็เตรียมตัวเรื่องอากาศนะคะ ก็เห็นว่าอากาศร้อนแต่งตัวให้มันแบบเป็นคนอิตาเลียนนะคะ
คุณแม่ก็มีเสื้อลินินและผ้าผ้าพันคอแบบบางไป และมีหมวกมีร่มมีอะไรไปค่ะ เพราะคุณแม่จะต้องไปถ่ายรูปทำโฟโต้บุ๊กเสมอค่ะ
คาเวียร์เนี่ยฝันเลยค่ะ เพราะว่าไปชิมในงานของการบินไทยหลายครั้ง อร่อยมาก
เอื้องหลวงนี่แหละเป็นทัวร์ที่เราเลือก เนื่องจากว่าเป็นทัวร์ที่ดูแลลูกค้าดีที่สุด กลุ่มลูกทัวร์น่ารักทุกคนค่ะ เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน ก็เลยมีความอบอุ่นใจที่ไปกับเอื้องหลวงนะคะ
ชอบทัวร์เอื้องหลวงค่ะ บริการดีคนน่ารัก เป็นกันเองแล้วเราก็มีเพื่อน
ไม่อยากพลาดโปรแกรมทัวร์สุดพิเศษ ไม่มีที่ไหนเหมือนออกเดินทางไปกับทัวร์เอื้องหลวงกันนะครับ